สวัสดีผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องล้านวลีร่าย คำเตือน เนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆ ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำเด็กและเยาวชนอย่างใกล้ชิด อีกทั้งเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้ห้ามไม่ให้ผู้ใดละเมิดลิขสิทธิ์ ทำซ้ำ ดัดแปลง ลอกเลียนแบบ หรือนำส่วนใดส่วนหนึ่งไปใช้ โดยไม่ได้รับอนุญาต หากฝ่าฝืนมีโทษตามกฎหมาย นิยายเสียงเรื่อง บอกแล้วไงข้าไม่แต่งกับเจ้า ผู้เขียนล้านวลีร่าย บทที่ 3 ความพยายามอันไม่ลดละ เรือนสกุลอัน เช้านี้เยี่ยนฉีเร่งมาหามารดาตน เมื่อทราบจากสาวใช้ว่าท่านไม่ค่อยสบาย ทั้งที่เมื่อคืนนางกว่าจะได้นอนก็ดึกดื่นค่อนคืน แต่ถึงกระนั้นการประทินโฉมก็ช่วยกลบความซีดโทรมหน่อยๆของนางเอาไว้ได้เป็นอย่างดี เสียงไอคอกแคกที่ลอยออกมาเข้าหูนาง ตั้งแต่แรกก้าวย่างเข้าเรือนของมารดา ทำให้เยี่ยนฉีเป็นกังวลยิ่งนัก นางไม่อยากให้มารดาตนเจ็บป่วยเลย นางไม่ชอบที่จะต้องมองดูผู้ที่นางรักตกอยู่ในห้วงความทรมาน สิ่งใดที่บรรเทาอาการมารดานางได้ นางพร้อมยอมทำทั้งนั้น ท่านแม่ เยี่ยนฉีร้องเรียกหามารดาตน เสียตั้งแต่ร่างของนางยังก้าวไม่ถึงประตูห้องโถงกลางของเรือน เจ้าอย่าเอะอะสิเยี่ยนเอ๋อ ท่านหมอจะพลอยเสียสมาธิก็เพราะเสียงของเจ้า ผู้เป็นมารดาดุบุตรีตน คารวะท่านแม่ เยี่ยนฉีปรับตัวให้อยู่ในความสำรวมมากกว่าเดิม หลังได้รับการปรามจากมารดา คารวะท่านหมอตู้ มิได้มิได้ขอรับ ท่านหมอตู้ผายมือรับการคารวะจากผู้น้อยอย่างเกรงใจ เนื่องด้วยอย่างไรเสีย เยี่ยนฉีก็เป็นถึงคุณหนูรองของสกุลอัน แม้นางจะเยาว์วัยกว่าเขาก็ตาม ท่านหมอตู้ อาการของท่านแม่เป็นอย่างไรบ้าง เยี่ยนฉีถามเข้าประเด็นสำคัญ ช่วงนี้อากาศแปรปรวน เลือดลมของฮูยินไหลเวียนบกพร่อง ขัดข้องอย่างไรก็ยังมียาตำรับเด็ดของข้าอยู่ ขอคุณหนูอย่าได้เป็นกังวล ท่านหมอตู้บอกอย่างมั่นอกมั่นใจ ท่าทีใจสู้ของท่านหมอนี้เองทำให้เยี่ยนฉีโล่งใจขึ้นมาได้เปาะหนึ่ง ท่านหมอตู้ดูแลท่านแม่ ข้าก็วางใจ เป็นเหมือนคำเชยชม ทว่าอีกด้านหนึ่งคำกล่าวนี้ก็คล้ายจะเป็นการกดดันกันในที ข้าขอตัวไปจัดยาก่อนนะขอรับ เชิญท่านหมอเถอะ นายหญิงอันพยักหน้าลงเป็นการอนุญาต ท่านหมอจึงก้าวถอยออกไปจากห้องโถง ท่านแม่ หากท่านมีอาการอะไรผิดสังเกต ต้องรีบบอกกันนะเจ้าคะ อย่าได้ชักช้าเป็นอันขาด เยี่ยนฉีวอนขอเสียงอ้อน พางนั่งลงข้างมารดาตน แล้วกอดแขนท่านแน่น ทว่าผู้เป็นมารดากลับมองค้อนบุตรี หากเจ้าอยู่ในร่องในรอยให้ข้าได้เบาใจบ้าง ข้าคงไม่สุขภาพแปรปรวนไปตามสภาพอากาศได้ง่ายๆหรอก โธ่ท่านแม่ เยี่ยนฉีโอดครวญ เจ้าน่ะ หัดทำตัวดีๆบ้าง ทุกวันนี้ข้ารู้สึกว่าตนเองไม่ได้มีลูกสาวเลย กลับกันว่าที่เขยของข้ายังสง่าหน้าภาคภูมิยิ่งกว่าเจ้าเสียอีก นายหญิงอันกล่าวถึงเย่จวนแล้วก็ยิ้มกว้าง ผิดกับเยี่ยนฉีที่หน้ามุ่ยเมื่อได้เอ่ยถึงจอมมารช่างตื้ออย่างเขา พูดถึงโจโฉ โจโฉก็มาเจ้าค่ะ ลิ่วหลงกล่าวขึ้นขณะที่สายตาเพ่งมองออกไปนอกห้องโถง เยี่ยนฉีมองตามไปแล้ว ก็ได้พบว่าเย่จวนและห้าวหราน ทั้งสองคนเดินตามสาวใช้ของนายท่านอัน มุ่งตรงมาทางนี้ มารชีวิตข้าแท้ๆเยี่ยนฉีพึมพำ กระนั้นก็ไม่รอดหูนายหญิงอัน ผู้เป็นมารดายกมือขึ้นหยิกแก้มบุตรีตนทันใด เจ้าอย่าพูดจาน่าเกลียดเช่นนี้ให้ข้าได้ยินอีกนะ คารวะท่านแม่ เย่จวนกล่าวทักทายนายหญิงอันอย่างคนใกล้ชิด ทำเอาเยี่ยนฉีถึงกับเบะปากใส่ ตามสบายเถอะเย่จวน เจ้าเอาอะไรมาให้ข้าอีกหรือ นายหญิงอันท้วงถามถึงสิ่งที่ห้าวหรานถืออยู่ อาหารที่ดีย่อมเป็นประหนึ่งยารักษาชีวาตน วัตถุดิบในกล่องนี้เป็นพี่ใหญ่ได้มาจากทางใต้ รับรองว่าเป็นของชั้นเลิศขอรับ รสชาติคงดีไม่น้อย ขอบคุณเจ้ามากที่ยังนึกถึงข้า ท่านแม่เป็นเสาหลักค้ำจุนใจ ข้าไม่เคยลืมขอรับ เย่จวนทำปากหวาน ฮะ เยี่ยนฉีถึงกับส่งเสียงฟึดฟัดเพราะหมั่นไส้ท่าทีของเขา นี่ส่งผลให้นางโดนนายหญิงอันหยิกไปหนึ่งที เย่จวนลอบกระตุกยิ้มเยาะ ไหนๆเจ้าก็มาแล้ว อยู่ทานข้าวกับข้าเสียหน่อยเถอะ กินคนเดียวเหงาจะแย่ เช่นนั้นข้าจะให้เยี่ยนฉีพาเจ้าไปเดินเล่น ระหว่างรอให้ถึงมื้อเที่ยงนะ นายหญิงอันบอกกับเย่จวน ทำเอาเขาฉีกยิ้มกว้างขึ้นฉับพลัน ส่วนเยี่ยนฉีก็สะดุ้งโหยงในทันใด ในใจพลันผุดคิดขึ้นมาว่า วันที่สดใสของข้าสิ้นสลายลงเสียแล้ว ลูก ทราบแล้วเจ้าค่ะ เยี่ยนฉีไม่อาจขัดใจมารดา ยิ่งได้สบสายตาปรามจากท่าน นางก็รู้ดีอยู่แก่ใจว่าคงไม่อาจปฏิเสธได้ ส่วนสกุลอัน วันนี้ท้องฟ้าช่างสดใสเสียจริง เย่จวนกล่าวอย่างอารมณ์ดี ข้าว่าเจ้าแลดูสดใสยิ่งกว่าอากาศวันนี้มากเลยนะ ทั้งๆที่เจ้ากำลังทำตัวเป็นมลพิษของข้าอยู่ เยี่ยนฉีกล่าวว่าเขาอย่างตรงไปตรงมา ทว่าเย่จวนก็หาได้ใส่ใจคำพูดของนาง เขาชินชากับมันเสียแล้ว มลพิษที่ไหนจะหล่อเหลาได้ขนาดนี้ เย่จวนแกล้งยืดหน้าเข้าไปใกล้นาง ทว่าเมื่อเยี่ยนฉีใช้แววตาที่เต็มไปด้วยความขุ่นเคืองจ้องลึกเข้าไปในดวงตาเขา เย่จวนกลับเป็นฝ่ายถอนหน้าออกห่าง แล้วเบนสายตาหลบกันไปแทน ข้าริษยาใบหน้าจิ้งจอกของเจ้านัก ท่านแม่เอ็นดูเจ้าเสียยิ่งกว่าลูกแท้ๆอย่างข้าแล้ว เยี่ยนฉีจิกกัดเขาอย่างไม่เกรงใจ ทำเอาเย่จวนนึกน้อยใจขึ้นมานิดๆ แล้วเมื่อไหร่เจ้าจะเอ็นดูข้าบ้าง เย่จวนถามอย่างจนใจ พอยิ่งเขาหาทางเข้าใกล้นางมากเท่าไหร่ มันเหมือนว่านางจะยิ่งห่างไกลเขาออกไปมากเท่านั้น เอ็นดูเจ้า เอ็นข้าคงขาด ถ้าเจ้าอยากให้ข้ายอมเจ้าโดยง่าย เหมือนอย่างที่ใครต่อใครรอบตัวเจ้า ต่างพากันโอนอ่อนให้ ข้าแนะนำให้เจ้าไปนอน พยายามนึกฝันเอาให้เห็นภาพนั้นชัดๆ แล้วลืมไปเสียว่า เจ้ากำลังหลอกตัวเองอยู่ <laughs> ห้าวหรานถึงกับหลุดคำออกมาในความปากจัดของเยี่ยนฉี นั่นทำให้เขาได้รับการมองค้อนจากเย่จวนเป็นหนึ่งวง นี่เจ้าเป็นสหายข้าหรือสหายนางกันแน่ เย่จวนบ่นพึมพำ เยี่ยนฉีมองไปรอบๆสวนของเรือนตนพลางขบคิด หากนางไม่อยากร่วมโต๊ะอาหารกับเย่จวน ไม่อยากเห็นเขาเดินเพ่นพ่านอยู่ในเรือน ทว่าก็ไล่เขากลับไปไม่ได้ เช่นนั้น นางก็ควรจะต้องเอาตนเองออกไปเสียก็สิ้นเรื่อง วันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่ง ข้าอยากนั่งเรือเล่น เจ้าช่วยข้าพายเรือหน่อยได้หรือไม่ เยี่ยนฉีถามกับเย่จวน ได้สิ เย่จวนตกปากรับคำโดยง่าย แม้เขาจะรู้อยู่แก่ใจว่าเยี่ยนฉีอาจมีอุบายอะไร แต่เขาเชื่อมั่นว่าตนเองสามารถรับมือนางได้ เจ้าพาข้าไปตรงนั้นหน่อย ข้าอยากเห็นเหรียญฮวาใกล้ๆ เหรียญฮวาคือดอกบัว เยี่ยนฉีสั่งเมื่อทั้งนางและเย่จวนลงเรือมาด้วยกันแล้ว เจ้าอยากได้มันหรือไม่ เย่จวนถามเมื่อเขาพายเรือพาเยี่ยนฉีเข้าไปใกล้เหรียญฮวาที่บานอยู่อย่างงดงาม ข้าอยากได้ เยี่ยนฉีตอบ เย่จวนจึงเอี้ยวตัวเอื้อมไปจะเด็ดเหรียญฮวานั้นมาให้ เยี่ยนฉีตัดสินใจจะกระโดดลงจากเรือเพื่อทำให้ตนเองเปียก จะได้มีข้ออ้างกับเรือนของตนไป ทว่าเย่จวนที่หมั่นสังเกตนางมาตลอด กลับมือไวพอที่จะคว้าตัวเยี่ยนฉีเอาไว้ได้เสียก่อน เจ้าถึงกับจะยอมเปียกเพราะไม่อยากร่วมโต๊ะกินข้าวกับข้าอย่างนั้นหรือ เย่จวนถามได้ตรงจุด แต่เยี่ยนฉีกลับทรุดตัวลงนั่งเช่นเดิมแล้วส่ายหน้า ไม่ใช่เพียงไม่อยากร่วมโต๊ะกินข้าวกับเจ้า ข้าไม่อยากแม้แต่จะต้องทนอยู่กับเจ้าต่ออย่างไรเล่า เยี่ยนฉีกล่าวอย่างชัดเจน เช่นนั้นข้าจะช่วยให้เจ้าเปียก แต่ไม่ใช่เพื่อจะให้เจ้าได้อยู่ห่างข้าหรอกนะ ข้าจะทำให้เจ้าไม่อาจไปจากข้าได้ต่างหาก เย่จวนกล่าว คำพูดของเขาทำเอาเยี่ยนฉีชักไม่มั่นใจว่า นางยังจะควรกระโดดลงจากเรือดีหรือไม่ ทว่าเย่จวนก็ไม่ปล่อยให้นางได้คิดอะไรอีกต่อไป ว้าย เยี่ยนฉีร้องเสียงหลงเมื่อเย่จวนจับมือพานางกระโดดลงจากเรือ เขารีบพานางว่ายน้ำกลับไปขึ้นฝั่ง บรรดาบ่าวไพร่ต่างวิ่งกรูกันมาหาทั้งสองคนอย่างแตกตื่น บางคนรีบวิ่งไปตามบ่าวไพร่คนอื่นในเรือนมามุงดูเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่เกิดขึ้น บางคนก็รีบไปรายงานนายท่านอันกับนายหญิงอันทันที เยี่ยนฉีที่โดนพาลงน้ำกระทันหัน มีบ้างที่จะสำลักน้ำซึ่งเผลอเข้าปากมา แต่นางก็ยังคงมีสติดี ไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากมาย ทว่าท่าทีของเย่จวนนั้น กลับทำราวกับว่านางเป็นอันตรายแทบถึงแก่ชีวิตเสียด้วยซ้ำข้าผิดเองที่คลาดสายตาจนทำให้เจ้าพลัดตกจากเรือ เจ้าไม่เป็นอะไรใช่ไหมเยี่ยนเอ๋อ เย่จวนถามขึ้นด้วยน้ำเสียงร้อนรนยิ่งนัก เขามีสีหน้าไม่สู้ดี ก่อนที่จะคว้าร่างของเยี่ยนฉีไปโอบกอดไว้แน่น ราวกับคนขวัญเสียที่เกือบต้องสูญเสียคนรักไป เขากอดนางเอาไว้แน่นไม่ยอมปล่อยเลยทีเดียว เย่จวนเจ้าปล่อยข้านะ เยี่ยนฉีพยายามผลักเขาออก แต่ก็ไม่เป็นผล เจ้าแน่ใจนะว่าจะให้ข้าปล่อยตอนนี้เลย เย่จวนกระซิบถาม เยี่ยนฉีก้มลงมองสภาพตนเอง แล้วก็เป็นฝ่ายคว้าตัวเย่จวนมาบังตนเองเอาไว้เสียอย่างนั้น เป็นนางเองที่คิดอะไรตื้นเขินเกินไป ชุดที่บางจนพอเปียกน้ำก็เผยให้เห็นทุกสัดส่วนของนางอย่างชัดเจน มันทำให้นางเลือกใช้เย่จวนเป็นที่กำบังสายตาของบ่าวไพร่มากมายซึ่งอยู่รายรอบไปก่อน ไว้ลิ่วหลงเอาเสื้อคลุมมาแล้ว นางค่อยผละตัวออกจากเขา ทว่าสิ่งที่นางตั้งใจกับสิ่งที่คนรอบข้างเห็นนั้น ถูกเข้าใจไม่ตรงกันเสียแล้ว เยี่ยนเอ๋อ นายหญิงอันตาโต นายท่านอันเองก็ถึงกับอ้าปากค้างกับภาพเบื้องหน้า บ่าวไพร่หลายคนเองก็ตกตะลึงเช่นเดียวกัน เยี่ยนฉีมองคนที่อยู่รอบๆอย่างมึนงง จนกระทั่งมีบ่าวไพร่บางส่วนซุบซิบกันเสียงดังลอยเข้าหูนาง เมื่อนั้นนางจึงนึกบางอย่างขึ้นมาได้ คุณหนูเยี่ยนฉีกอดกันกับคุณชายเย่จวนกลางวันแสกๆเลย ถึงจะพอรู้ว่านายหญิงกับนายท่านเล็งคุณชายเย่จวนไว้ให้คุณหนูก็เถอะ แต่คุณหนูเล่นมากอดกันกับเขาให้เราเห็นขนาดนี้ ข้าอิจฉาคุณหนูจะแย่แล้ว ข้าเองก็อยากมีใครสักคนคอยตาม คอยเอาใจ คอยปกป้องข้าอย่างนี้บ้าง น่าอิจฉาก็แย่แล้ว เยี่ยนฉีนึกตอบกลับในใจอย่างแค้นเคือง นางตวัดสายตาดุดันขึ้นมองคนตรงหน้า ทว่าเย่จวนก็หาได้สะทกสะท้านไม่ เจ้าจงใจให้คนอื่นเข้าใจเช่นนี้เองสินะ เยี่ยนฉีถามอย่างขุ่นเคือง เจ้าอยากเปียก ข้าก็ช่วยให้เป็นดังที่ตั้งใจแล้ว คนพวกนั้นเข้าใจผิดไปเอง เจ้าจะโทษข้าได้อย่างไร เย่จวนทำลอยหน้าลอยตา เจ้าต่างหากที่กำลังโบยว่าเป็นความผิดของคนที่เข้าใจผิดไปเอง เจ้าเล่ห์นักนะ เยี่ยนฉีจ้องเขาปานจะกินเลือดกินเนื้อ แต่ก่อนที่นางจะวู่วามลุกขึ้นไปประทุษร้ายเย่จวน ลิ่วหลงก็ใช้เสื้อคลุมห่อร่างนางไว้ แล้วรีบพากลับเรือนนอนทันที นิยายเสียงเรื่อง บอกแล้วไงข้าไม่แต่งกับเจ้า ผู้เขียนล้านวลีร่าย สามารถทดลองอ่านได้บนเว็บไซต์ รูปแบบอีบุ๊กจัดจำหน่ายบน mebmarket.com ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังหากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วพบกันได้ใหม่ในตอนต่อๆไป ตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ